ว่าใคร
นี่ตอนนี้จะทำจมูกแล้ว
มาเหรอ
มัมจะทำจมูก ติดครูอ้วน
โอ้กูอ้วน
ทำอยากรอ
มณีนุชเหรอ
ก็คือครูอ้วนชมไงเอ๊ะหม่ำพักนี้หน้าตาสดใสก็นึกว่าผู้หญิงเขาชอบ ไอ้นี่มันใจง่าย
เดี๋ยวก็หมดอีก4 ล้านเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ก็มีที่ไหนอะแต่ก่อนนัด 10 โมงอัดชิงร้อยเนี่ย8 โมงถึงแล้ว มีดอกกุหลาบมาวางหน้ารถครูอ้วนบ้าง แบบเซอร์ไพรส์ไง ไอ้ตัวนี้มันตื้อ ไอ้ตัวนี้มันตื้อแต่ไม่ชมทางไอ้ตัวนี้ตัวเงียบ มันจะต้องดูกล้องวงจรปิดก่อน มันรู้ได้ตัวไหนเสียไม่เสีย มันติดครูอ้วนตอนนี้ติดครูอ้วน แล้วครูอ้วนก็หลอกแดกกันดิ
แล้วพี่กับสุนารีจริงไหม
ใครนะ อ๋อนี่หัวหน้าเก่าหัวหน้าเก่า
ในฐานะที่เราสนิทกันนะ มึงไปรายการไหนมึงจะทำอย่างนี้กับกูนะ ว่านะ ถ้ารักกันอ่ะรู้เขาก็รักกันนั่นแหละแต่ว่าเราใช้